ลูกอยากจะออกไปข้างนอกเหรอจ๊ะ โทราพันเซล ดูสิลูกช่างบอบบางอย่างกับบุปผา แต่ยังเป็นแค่ต้นกล้าอ่อนเต็มที เหตุผลลูกรู้ที่ต้องอยู่บนหอนี้ ก็เพื่อปกป้องคนดี ให้ปลอดภัย หัวอกแม่รู้ดีวันนี้จะต้องมา อีกไม่ช้าลูกคงจะอยากบินหนี ยังไม่ถึงวันเชื่อแม่สิ แม่รู้ กว่าใคร แม่สิรู้ดี ฟังที่แม่นี่บอกชัดโลกนี้ช่างร้ายกาจน่ากลัว แม่สิรู้ดี ฟังแค่นี้ก็ปวดหัวอันตรายรอบตัวมากมาย ทั้งพวกโรคจิตเถาวัลย์พิษและทรายดูดคนกินคนและงูออกโรคร้ายจริงแถมแมงมุมยักษ์คนมีเขี้ยวกัดตายจะหัวใจวายหยุดพูดถึงได้เลยแม่อยู่นี่ไง ปกป้องภัยที่ใครคร่ำแม่ขอร้องสักคำลูกเอ้ยเลิกอิดเอื้อนเชื่อฟังแม่เหมือนเคยแม่รู้ กว่าใคร <laughs> แม่สิรู้ดีโลกนี้ช่างน่าหวาดเสียวตัวคนเดียวไม่นานก็จอด ชุดก็ดูพร่องๆถ้าจองจองยองกระโถคงไม่รอถ้าหากเปลอคิดไม่ค่อยทันคนดูละลนแล้วเลิกลักอะมึงแล้วก็มักจะ อ๋อแล้วอีกอย่างชักมีคางแล้วนะเธอเพราะรักลูกเสมอจึงพูดมาแม่เข้าใจลูกดีอยู่ตรงนี้คอยชี้นำแม่ขอลองสักคำลูกจ้า ราพันเซล อย่ามาขออนุญาตแม่ออกจากหอคอยนี้อีกเด็ดขาด ค่ะแม่ โอ้ แม่รักลูกมากเลยนะจ๊ะ หนูรักแม่มากกว่า แม่รักลูกที่สุด จำเอาไว้นะ แล้วจะรู้ว่า แม่รู้ กว่าใคร